ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องของแสงและการมองเห็นค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ นักเรียนพอทราบไหมคะว่า แสงคืออะไร แสงคืออะไรคะนักเรียน แสงคืออะไรนะ แสงนะคะความหมายของแสงก็คือแสงเนี่ยจะเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ต้องใช้ตาในการรับรู้ แสงจะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้โดยสิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของแสงเขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสง นะคะ แล้วแหล่งกำเนิดแสงล่ะคะ มีกี่ประเภท นักเรียนทราบไหมเอ่ย แหล่งกำเนิดแสงนะคะจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แหล่งกำเนิดแสงประเภทที่1คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงได้ด้วยตัวเองนะคะโดยอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือสิ่ง มีชีวิตก็ได้อย่างเช่นหิ่งห้อยนะคะเวลาเรา ไปในป่าหรือริมแม่น้ำนักเรียนก็จะเห็นแสงวิบวิบวับวับนะคะนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นแสงของหิ่งห้อยนั่นเอง แสงของฟ้าผ่า นะคะหรือว่าแสงจากเห็ดบางชนิดก็ได้นะคะอันนี้เขาจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อมาประเภทที่2นะคะคือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแสงซึ่งเกิดจากการสร้างหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์พูดง่ายๆก็คือมนุษย์สร้างขึ้นมานะคะอย่างเช่นหลอดไฟโคมไฟเทียนไขกองไฟอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปนะคะนักเรียนแสงเนี่ย จะมีแหล่งกำเนิดแสงนะคะอยู่2ประเภทด้วยกันคือ1แหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะก็คือมันเกิดขึ้นมาเองนะคะเราไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า มาจากธรรมชาติ อย่างที่2ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือมนุษย์เป็นคนที่สร้างขึ้นมานะคะ เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นดวงอาทิตย์นักเรียนคิดว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น แน่นอนค่ะว่าดวงอาทิตย์จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะคะ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่สร้างดวงอาทิตย์ขึ้นมานะคะ ดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ก็มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกัน ไฟฉาย ไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น คบเพลิง เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โคมไฟนะคะตะเกียงไฟนะคะ เป็นแหล่งจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น แน่นอนค่ะต้องเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง ดวงดาวล่ะคะ ดวงดาวนะคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หมึกกับไม่ใช่หมึกสิแมงกะพรุนเรืองแสง แมงกะพรุนเรืองแสง มนุษย์สร้างขึ้นหรือธรรมชาติสร้างขึ้น เป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติค่ะ เทียนไข เทียนไขอะคะ เทียนไขก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ไฟรถยนต์ แน่นอนค่ะมนุษย์สร้างขึ้น และก็ ไฟ ริมถนน เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนอาจจะทำใส่สมุดนะคะหรือ กระดาษ A4 ก็ได้นะคะโดยให้นักเรียนวาดภาพแหล่งกำเนิดแสงที่มาจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นอย่างละ5ชนิดนะคะพร้อมระบายสีสวยงาม และระบุชื่อแหล่งกำเนิดแสงมาด้วยนะคะ วาดแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติมา5ชนิด มนุษย์สร้างขึ้นมา5ชนิดพร้อมระบายสีแล้วก็ระบุชื่อมานะคะอย่างเช่นตัวอย่าง ตัวอย่างนี้จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติเราก็วาดรูปดวงดาวมาแล้วก็เขียนระบุชื่อแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แล้วก็อย่างที่สองอย่างเช่นแหล่งกำเนิดแสงจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะเราอาจจะวาดโคมไฟ ตะเกียง นะคะ หลอดไฟอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็เขียนระบุชื่อมานะคะทำมานะคะแล้วก็ส่ง มาถ่ายภาพนะคะส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะชั้นป.2 โอเคนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ